สวัสดีครับ พบกันในสำนักงานโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับ กับผมพันเอกวันชนะสวัสดี รองโฆษกกระทรวงกลาโหมครับ จากการที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มากขึ้นในประเทศไทยนะครับ ในส่วนของกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ เน้นย้ำในเรื่องของการดูแล เขตรอบประเทศไทยนะครับ ในการเข้ามาของแรงงานที่หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะครับ ในการดูแล รอบๆประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ชั้นนอกเนี่ยนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ชั้นในที่มีภารกิจควบคู่กันไปด้วย นะในพื้นที่ชั้นในอย่างที่ การดูแลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของปัจจุบันนี้เราได้ทำการคือ Bubble and Seal ก็คือในเรื่องของการดูแลพื้นที่ที่มีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปดูพื้นที่เหล่านี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการเรื่องของการ จัดโรงพยาบาลของกองทัพทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเลยเพื่อกระจายในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ เพื่อความทั่วถึง และกระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ เข้าไปดูในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงาน ข้ามจังหวัด นะ พอเข้ามาในประเทศแล้วเนี่ยบางทีอาจจะเข้ามาผิดกฎหมายก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเข้ามาถูกเนี่ยก็ดูแลเรื่องของการข้ามจังหวัดด้วย อันนี้คือพื้นที่ชั้นใน แต่ในพื้นที่ชั้นนอกคือเขตรอบแนวชายแดนก็ยังดูแลอยู่นะครับ ในการเพิ่มการลาดตระเวนมากขึ้น มีการ ต่อการลาดตระเวนระหว่างจุดมากขึ้นนะครับ แต่ในพื้นที่ของชั้นนอกเนี่ยที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังก็คือ ปัจจุบันเนี้ย รอบพื้นที่ประเทศไทยที่มีเขตรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้านในดินแดนทางบกเนี่ยนะครับ จำง่ายๆคือ ห้าหกห้าหก ก็คือ ห้าพันหกร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร รอบพื้นที่ชายแดนไทยนะครับ เราไล่จากทางด้านซ้ายมือนะครับ ติดต่อกับประเทศเมียนมานะครับ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ตะวันตกทางด้านซ้ายนะครับ ขึ้นไปทางด้านเหนือนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีกองกำลังเทพสตรีทางด้านภาคใต้ของไทยนะครับ กองกำลังเทพสตรี กองกำลังสุรศรี จังหวัดกาญจนบุรี ไล่ไปถึงทางเหนือคือกองกำลังนเรศวร ส่วนพื้นที่ที่ติดต่อกับประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวอีก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ กิโลเมตร ก็จะมีกองกำลัง ทั้งกองกำลังผาเมือง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ที่ดูแลที่เขตรอยต่อระหว่างไทยลาว ไปทางภาคตะวันตะวันออกนะครับ ก็คือทางด้านขวาของประเทศไทย ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ก็มีกองกำลังสุรนารีนะครับ ติดต่อกัมพูชาเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร อันนี้ก็คือรอบ นอกเหนือจากนั้นทางด้านตอนใต้นะครับ ใต้สุดเนี่ยก็คือติดต่อกับประเทศมาเลเซียอีก หกร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ รวมแล้วเนี่ยเรามีจังหวัดของประเทศไทยที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด จังหวัด นะ ทีนี้เรามาดูว่า แล้วเขตทางทะเลนะครับกับทางด้านตะวันออกอีกนิดหน่อยเนี่ยจะดูแลโดยกองทัพเรือนะครับตรงนั้นจะเป็นกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดซึ่งดูแลทั้งทางบกและทางทะเลด้วยทางบกก็จะเป็นกองกำลังจันทบุรีตราดนะครับส่วนทางทะเลก็จะเป็นกองทัพเรือภาคจะมีทั้งหมดสามภาคด้วยกันคือภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม ภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยก็จะดูแลทางแนวทะเลเนี่ยนะครับของอ่าวไทยตอนบนกับอ่าวไทยตอนล่างส่วนกองทัพเรือภาคสามเนี่ยจะดูแลฝั่งอันดามัน อันนี้ก็คือพื้นที่ที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่า ความยากลำบากของการปฏิบัติภารกิจนี้จะเห็นได้ว่าบางครั้งเราลาดตระเวนเนี่ยเราลองนึกภาพนะครับว่าในหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยถ้าชุดลาดตระเวนผ่านเลยไปสักหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลให้หลังเนี่ยคนที่มันเล็ดลอดกลับเข้ามาเนี่ยมันก็จ้องอยู่นะครับจะจ้องว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยผ่านไปเมื่อไหร่พอแล้วเจ้าหน้าที่ผ่านเนี่ยพวกที่หลบหนีเข้าเมืองก็จะวิ่งเข้ามาแล้วบางทีวิ่งข้ามไปไปเนี่ยไม่มีทางตรวจเจอแน่ได้เลยครับ เราก็ใช้วิธีการคือใช้ทั้งคนด้วยนะครับและการลาดตระเวนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถก็คือเราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ก็จะมีการใช้ม้าใช้ลาใช้ล่อเข้าไปช่วยในการลาดตระเวนด้วยนะ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการตรวจจับการผ่านเข้าออกตามแนวชายแดนแต่เพียงแต่ว่าการตรวจจับเหล่านี้บางครั้งถ้าตรวจจับเจอแล้วเนี่ยนะครับ กำลังมันมาไม่ทัน แต่เขาก็ทำงานเต็มที่นะครับแล้วบางครั้งความยากลำบากเนี่ยนอกจากการลาดตระเวนแล้วคือการส่งกำลังให้เข้าไปถึงในพื้นที่ตามแนวชายแดนก็ต้องใช้ลาใช้ล่อในการขนพวกอาหารข้าวสารเหล่านี้เข้าไป ส่งกำลังให้กับเจ้าหน้าที่ทางทหารในบางครั้ง การลาดตระเวนระหว่างจุดเราไม่สามารถจะเอาคนเนี่ยไปยืนเรียงกันได้แล้วต่อตากันมองกันเห็นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีทั้งภูเขาป่าป่าดงดิบป่าลึก พื้นที่มันยากลำบากมากเราเลยใช้วิธีการตั้งจุดตรวจแล้วก็ทำการลาดตระเวนเข้ามาหากันแล้วก็ลาดตระเวนออกมีการลาดตระเวนเข้ามาพบกันที่จุดนัดพบนะครับแต่ในช่วงระหว่างนี้เราลองนึกภาพนะครับว่า มันก็มีโอกาสในการเล็ดลอดของคนที่หลบหนีเข้าเมือง เพราะฉะนั้น เวลาเราได้ยินข่าว คนเล็ดลอดกลับเข้ามาเนี่ยจริงๆเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยไม่สบายใจหรอกเพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยทำงานเต็มที่จริงๆแต่ที่เขาไม่สบายใจเพราะว่าก็อาจจะมีคนเข้าใจผิดได้ว่าเขาเป็นคนปล่อยเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็อยากที่ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจภาพของการป้องกันตามแนวชายแดนนอกเหนือจากเรื่องของการป้องกันคนหลบหนีเข้าเมืองแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าหรือการเผาป่า ยาเสพติด นะครับก็เหล่านี้ก็ยังคงมีการลาดตระเวนอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็ร่วมกันกับฝ่ายปกครองด้วยร่วมกันกับมหาดไทยนะครับกับตำรวจด้วยในการตรวจทั้งแนวชายแดนแล้วก็ในพื้นที่ชั้นใน เหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของการป้องกันตามแนวชายแดน แล้วก็พื้นที่ชั้นในที่นำมาเล่าให้ฟังว่ามันก็มีความยากลำบากอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารทุกคนนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจเต็มใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นี้ เพราะจะนำมาซึ่งความมั่นคงความผาสุกของประชาชนในที่สุดครับ